ต้มอะไรคุณแม่
ต้มกล้วย
กล้วยเหรอเอาเอามัดหนึ่งคุณแม่ สิบห้าบาทนะคุณแม่เอามัดหนึ่งเนาะ
เอามาเดียวก็พอแล้ว
ขายดีไหมคุณแม่ ขายขายขายดีไหม พอได้ขายนะ
ขายดี
คุณแม่อา คุณแม่อายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย
เก้าสิบ
เท่าไหร่นะ
เก้า
เก้าสิบโอ้โห แข็งแรงนะเก้าสิบนะ
ของเยอะเลย
อยากมาขายของโอ้ยังแข็งแรงอยู่คุณแม่เก้าสิบแล้ว โอ้โหแข็งแรงไงแข็งแรงนะคุณแม่นะ
อันนี้สองอัน
โอ้สิบห้าบาทนะครับ
สิบบาทนี่
อันนี้อันนี้สิบบาทเหรอ อ๋อมัดใหญ่นั่นสิบห้า
อันนี้มันเป็นข้าวต้มอะไร
อ่า โอ้คุณแม่เก้าสิบแล้วแข็งแรงเนาะ หายากนะคนเก้าสิบแข็งแรงเลย ทุกวันนี้หายากแล้วคนเก้าสิบแข็งแรงเนี่ย
เลือกเลยครับ
เลือกเลยค่ะเหรียญต้องการอยู่
ขาย ขายยังไงพี่ขายยังไงเนี่ย
อันไหนคะห้าบาทเองค่ะขนมโบราณค่ะห้าบาทสิบบาทค่ะ
นี่ ห้าบาทนะ อ๋อ ซื้อขนมไปกินก่อนนะ
ค่ะ
พี่ไม่เลือกเหรอ
อ่านี่ ไม่มีเหรอ
อ๋อสามสิบห้านะแล้วกล่องอย่างนี้ครับ
อันนั้นห้าสิบบาทค่ะ
อ๋อ ดูดียังเลย แล้วเป็นลูกที่ขายยังไงครับเนี่ย
อันนั้นลูกร้อยสี่สิบจ้ะพี่
อ๋อ แกงตักตักถุงเท่าไหร่พ่อค้าอ๋อสามสิบบาทนะ โอ้กับข้าวน่ากินข้าว อันนี้ถุงเท่าไหร่พี่เนี่ย
ยี่สิบห้าครับ
เอาเอาข้าวหมูไปกินนะ เอาแค่หมูสักอันนะ เอาใส่ที่ถุงนี้ก็ได้
นี่ยี่สิบห้าจ้ะ แต่หนูใส่ถุงนี้เลย
อันนี้กินดี โอ้แล้วแล้วแล้วน้ำพริกมีอะไรบ้างพี่ผมถามแล้วดูหน่อยนะ
ป่นปลาทูป่นปลาร้าเปรี้ยวหล้นอินทรีหล่น
โอ โอ
กะปิตะแดงแมงดา
้ โอ้ทำทำใหม่ๆน่ากินจังเลยพี่เนาะ <laughs> นี่ผักลวกด้วยนะอืม
โอ้แดดของก็ตกดอกฝน จ้า
ครับ
ผักให้ กะเพราพี่อ้อมทำ ยายอันนี้เขาเรียกอะไร ดอกแดง ดอกแดง
โอ้
ไม่รู้ไม่เคยกิน
ในบ้านเรามันไม่มีไง
บ้านเขาว่ามี
เออ
ดอกแดงยายบอกว่ามันคือดอกแดงคือ
ดอกแดงเหรอ นี่ทิ้นอันนี้กับต้นเลยจากสวนจากสวนเลยเด้อนี่ ขายขายยังไงคุณคุณแม่เนี่ย
สี่สิบค่ะ
สี่สิบบาทเอาไปลอง
ดอกแดงจริงรสชาติเหมือนข่าบ่ อืมไปแล้ว
ตลาดห้วยสะท้อนอำเภอท่าใหม่จังหวัดจันทบุรี สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านครับวันนี้ผมพาคุณผู้ชมมาเดินตลาด ห้วยสะท้อนอำเภอท่าใหม่จังหวัดจันทบุรีนะครับ เป็นครั้งแรกที่ผมมาตลาดนี้นะครับพอดีผม จะมาขึ้นเขาคิชกูฏ ทางผ่านพอดีก็เลยก็จะแวะหาซื้อของกินก่อนก่อนขึ้นเขานะครับคุณผู้ชม พามาดูบรรยากาศตลาดที่นี่นะ
เอากับข้าวแล้ว
มีกับข้าวเยอะเลยครับคุณผู้ชม
สี่สิบบาทค่ะ
ขนมนี่ก็น่ากินนะ
เป็นบางวันเราทำเป็นบางวันค่ะ <laughs> เลือกเลยค่ะเหรียญต้องการอยู่
ขายยังไงพี่ขายยังไงเนี่ย
อันไหนคะห้าบาทเองค่ะขนมโบราณค่ะห้าบาทสิบบาทค่ะ
นี่ ห้าบาทนะ อ๋อ ซื้อขนมไปกินก่อนนะ
ค่ะ
กินไม่เลือกอ่ะ
อ่านี่ ไม่มีเหรอเหรียญไม่พอเหรอพอสิหนึ่ง
นี่
สอง
นี่ดิ
สาม
เอาดิเอาเนี่ยนั่น
เจ้า
อ่า
ยิบเอา
สี่อยากได้เหรียญอยู่ หนึ่งสองสามสี่โอเค อันนี้ห้าสิบบาทค่ะ
เอาเงินหรอเงินน้ำอายหรือเปล่า
ช้อนค่ะ ได้ค่ะเดี๋ยวให้นะคะ
เดี๋ยว
อ่าได้ค่ะยี่สิบบาท
เอามาลอยเดียวก่อนสักก่อน
เอาไปเลยเอาไปเลยจะบริถืออีก เอาไปอีก
พอสมัยก่อน พ้องจะกินหยังเหรอ
อันนี้ขนมอะไรพี่
อ่าอันนี้เป็นเผือกปิ้งค่ะ
เผือกปิ้งเออเอาเอาเอา
ปิ้งตีขายหนูแป๊บนึงนะหนูหยิบปลา
เอาซ้ำนี่ล่ะ
พระเจ้านี่บอก
นี่ถุงหนึ่งจ้ะ อันนี้มีโฟมมาหัวเอาให้หนูเนี่ยอยากยวน
แปดสิบค่ะ
เอาดำกับขาวย่างละห่อค่ะ ก็ละเอาหมูสอง
เอาตับเออ
หืม
เออเอาก่อน
เท่านี้เหรอ
เอาพอละ
สองไม่แปด
อันนั้นเป็นปลาเค็มค่ะ
ร้านนี้ก็ เจ๊นางข้าวแกงนะ โอ้กับข้าวน่ากินจังเลย กับข้าวน่ากิน
ได้ได้ได้
สามร้อยก็ได้เดี๋ยว
เก็บแล้วเนาะ จ้า อ๋อจ้าจ้า
ก็เหรอ
ครบนะเจ๊แพนนะ น้ำไม่ดีเด้อ จ้า
ซื้อขนมเลยนะ แล้วขนมมันเลยน่ากิน กระทง
เอาแบบนี้อันนึงจ้า จ้า
แล้วหนูจะให้แมวออกจากในนั้นทำไม
แม่ไม่รู้แม่ก็ว่าไม่ให้ใส่
ที่ยืนใส่ก็ว่าจะเช็คของทำไมนะ ให้ใส่
เท่าไหร่จ๊ะ
ยี่สิบ
ถามราคาหน่อยได้ไหมพี่ขายยังไงอย่างนี้
ยี่สิบสามสิบ
อ๋อยี่สิบสามสิบอ๋อ
สามสิบ
อ๋อ อ๋อ ขอบคุณครับ เป็นตลาดที่น่าเดินนะครับคุณผู้ชมตลาดนี้ ครับ ถามถามถามราคาหน่อยได้ไหมถามอันนี้ขายยังไงครับเนี่ย
อันนั้นสามสิบห้าค่ะ
อ๋อสามสิบห้านะแล้วกล่องอย่างนี้ครับ
อันนั้นห้าสิบบาทค่ะ
โอ้ ดูดีจังเลย แล้วเป็นลูกที่ขายยังไงครับ
อันนั้นลูกร้อยสี่สิบจ้ะพี่ลูกใหญ่
อ๋อ ลูกใหญ่เนาะ
ขยะ
อืม <laughs> ขอบคุณครับขอบคุณครับแม่ค้า ข้าวแกงนะคุณผู้ชม
สวัสดีครับ
แกงตักตักถุงเท่าไหร่พ่อค้า
สามสิบบาท
อ๋อสามสิบบาทนะ โอ้กับข้าวน่ากินครับ
รับอะไรดีคะเลือกก่อนค่ะ รับอะไรดีจ้าดูก่อนนะ
ถามนี้เขาไม่เขา สิบห้าครับ
เอา
แคบหมู
เอาข้าวหมูไปกินนะ เอาแค่หมูสักอันนะ เอาใส่ที่ถุงนี้ก็ได้
นี่ยี่สิบห้าจ้ะ เดี๋ยวหนูใส่ถุงนี้เลย
อันนี้กินดี โอ้แล้วแล้วแล้วน้ำพริกมีอะไรบ้างพี่ผมถามแล้วดูหน่อยนะ
ป่นปลาทูป่นปลาร้าเปรี้ยวหล้นอินทรีหลน
โอ โอ
กะปิ้ตะแดงแมงดา
อืม
นี่ราคาราคาอยู่นี่
โอ้ทำ ทำใหม่ๆน่ากินจังเลยพี่เนาะ <laughs> นี่ผักลวกด้วยนะอืม นี่ ขอบคุณนะพี่
ครับ
ครูคะขอบคุณค่ะครูขอโทษทีนะครูนะเรียกผิดนะ
ร้อยหกห้าอ่านี่ห้าบาท
หกห้าเจ๊เออเจ๊เอามา ตอนให้ครูก่อนครูคะขอบคุณค่ะ
โจ๊กเหรอคุณแม่คุณแม่ขายโจ๊กเหรอ
กระโต๊กจ้า
อ๋อข้าวต้มอ๋อ ข้าวต้ม น่ากินเหมือนกันนะข้าวต้ม อื้อหือผักสดๆใหม่ๆครับคุณผู้ชมที่กำละสิบบาทนะคะนา
ก็ไม่รู้เหมือนกัน
อื้อหือ
ก็ไม่น่ามีอะ ยังไม่น่าได้
ดูราคามะนาวสามลูกสิบบาทกิโลละเจ็ดสิบบาทนะมะนาว
ปลาไหลเนาะปลาไหลต้นเท่าไหร่
ปลาไหลตัวละห้าสิบบาทค่ะพี่ อันนี้ได้แล้ว สาม อ้าว สามสิบ
อืมดูสังเกตดูผักที่นี่ดูสดมากครับคุณผู้ชม
โอ้แดดออกบ่ตกดอกฝน
ครับ
โอ้ยอันอันนี้โลเท่าไหร่ไม่รู้นะ ตลาดสสละ
ไม่นะสลัดบ่ หืม อย่าเอาบ่ ได้กินเล่นๆเด้
หื
ยำกินเล่นๆเด้
โอ้ยเจ้าของก็เว้าบาปเขาเนาะ
บ่
มันขายมาจักบาทบ่นี่
เอาไปยำกินเล่นก็ได้ตัวกระป่นกับแจ่ว
หาเว้าเนาะ เจ้าของก็เลย มันก็สิเผ็ดซั่นตั่ว สิแม่นอยู่จั่งบ้านเราแน่เนาะ
อืม
มักอยู่เดะมันอ่อน
หืม
ยายอันนี้เขาเรียกอะไร ดอกแดง
โอ้
ไม่รู้ไม่เคยกิน
บ้านเรามันไม่มีไง
บ้านเราบ่มี
เออ
ดอกแดง ยายบอกว่ามันคือดอกแดงคือ
ดอกแดงเหรอ นี่ทิ้นอันนี้กับต้นเลยจากสวนจากสวนเลยเด้อนี่ ขายขายยังไงคุณคุณแม่เนี่ย
สี่สิบค่ะ
สี่สิบบาทเอาไปลองบ่ ฮะ นี่จากสวนเลยเด้อนี่ครับ
แม่นเลาเก็บมา เอาพ่อใหญ่เจ้าของบ่ถือเลาร้องเพลง
เอาเห็นไหมเห็นมันมาคนเดียวทุกที
ไป ดอกแดงจริงรสชาติเหมือนข่า
ผักคุณแม่เขาบอกว่าปลูกเองนะครับคุณผู้ชมนี่ผักที่นี่ ผมสังเกตดู สดดูสดดูใหม่มากเลยนะครับสดใหม่มากเลยครับมันต่างจาก จางจากจากตลาดอื่นเลยนะครับผักที่นี่ ไม่ยัง
ยี่สิบบาท ทั้งสองแบบเลยเหรอคุณแม่ อันนี้ก็ยี่สิบ
เอาที่ละ จักบาท
อันนี้ยี่สิบ
ยี่สิบบาทเอาที่ละ
อันนี้ก็ยี่สิบ
อ่า
อันนี้มันจะมัน
เอานี่ละมันมันจะเคี้ยวง่าย
เอาแบบมันบ่เอา
เออชอบมัน
หนูเอานี้ถุงหนึ่งจ้ะ
นี่เดี๋ยวมันนี่บ่เอาบ่นี่
อืม
บ่บักยามบ่
ยี่สิบบาท
ถุงเท่าไหร่ยี่สิบบาทแล้วพี่
ยี่สิบบาท
อ๋อเอาสิบบาท
เอาสิบบาทอันหนึ่งจ้ะ
เอาสิบบาทอาจารย์หนึ่งพี่
ต้องใหม่
มันนกหรือเอ้ยมันอะไรนะพี่
มันแก้วค่ะ
มันแก้วเหรอ
ค่ะหวานค่ะเอาสีไหนคะ
หนูเอาถุงเดียวจ้ะ
เดี๋ยว
อันนี้หนูเอามาจากร้านนู้น
นี่ของพี่ค่ะ
เทียนเอาสีได้เทียน
ค่ะ
ทอนแปดสิบจ้ะ
เอาสีได้ สีได้เทียน
ยี่สิบบาท
เอาที่ได้ก็ได้เอาโลด
เอาสีนี่แหละนะพี่นะ
สิบบาท
เพิ่นหลงบ่อยบอก
เออแล้วบอกเลยว่าเอามาตลาดพุ่น
ซื้อมาจากข้างในร้านหนึ่ง <laughs> ข้างในยี่สิบห้าบาทร้านร้านข้างใน
ข้างในยี่สิบห้าบาท
เออ
หนูไม่รู้หนูเลยซื้อมาหนูเห็นหนูก็เลยมาเอาอีก
เอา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 ถุงให้เราเบิ่งนะ
นี่เขาขายแบบนี้เขาขายยี่สิบห้าบาท
ยี่สิบห้าบาท มันเหมือนกันหรือเปล่าวะ
ไม่ของยายน่ากินกว่าของยายเป็นภู
เลือดเจ้าเดียวกันหรือเปล่าก็ไม่รู้
ไม่ไม่ไม่คนละเจ้าดู
เนาะนี่เขาขายอยู่ตรงนั้นเนาะอยู่อยู่ตรงอยู่ตรงร้านน้ำพริกอ่ะ
เออหนูไม่รู้ว่าตรง
ตรงนั้นน้ำพริกอยู่แถวๆกับร้านข้าวต้มอ่ะ
มัน
ยี่สิบห้าบาท
มีหนูเลยตรงดิ่งมาเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวปลาต้องขึ้นราคายี่สิบห้าบาทเหมือนเขา
ไม่ขึ้นหรอกค่ะส่งส่งสิบแปดด้วยเนี่ย
<laughs> เอาเหรอ
ป้ามาหาเอาเยอะ
เอาเห็นว่าแคบหมูแล้วหนากินเนี่ยนะมันเป็นก้อน
ป้าต้อง ใช่ ป้าป้าก็ขายราคาเดียวกับเขาเลย มันจะได้ราคาเดียวกันไง
ๆลูกค้าติดแล้ว
เอาเหรอ
เขาในตลาดหน้าคุกเขาขายนะเหมือนหน้าคุกเห็นไหมหน้าคุกขายของแพงกัน
เหรอ อ๋อ
เมื่อกี้เดินมาทางนู้นไงไม่รู้
ตลาดหน้าคุก
เอาเหรออ๋อ
คนไม่รู้
อ๋อ โอ้ทำใหม่ๆเลย
นี่ไงของแม่อันนี้ชะอมกับผักอันนี้
ผักสดใหม่มากคุณผู้ชมที่นี่
ส่วนมากเขาปลูกเองเนาะ
อืม
เป็นบางเจ้า
คือปลูกคือปลูกแล้วก็มาขายเลยไงไม่ไม่ต้องขนส่งไกลไงคุณผู้ชม ถ้าเป็นตลาดในกรุงเทพมันขนส่งมาอาจจะดูแบบถึงจะสดใหม่มันก็ยังดูเฉาๆหน่อย
แต่ว่ามันใหม่
ฮะ
หูจักว่าหมายยังอะ
ที่ยัง
ม่วง
อย่างนี้เท่าไหร่อะคะ
ใส่บักม่วงใส่
นู่นม่วงม่วงนู่นหมากอะไร
บ่รู้คือกัน
โลละแพงเด้
โอ้โอ้บักอันนั้นนะบักยางบักยางเอ้ยบ่แม่นบักอันบ่แม่นบักอ่ะฮู้แล้วจำบ่ได้
โมแมน
อ๋อนี่ข้าวต้มคุณแม่นี่ขายยังไงคุณแม่ ขาย
สิบห้า
มาละสิบห้าเหรอเอามาเอาคุณแม่สักมัดหน่อยข้าวต้มอะไรคุณแม่
ต้มกล้วยอ่ะ
กล้วยเหรอเอาเอามัดหนึ่งคุณแม่ สิบห้าบาทนะคุณแม่เอามัดหนึ่งเนาะ
เอามาเดียวก็พอแล้ว
ขายดีไหมคุณแม่ ขายขายขายดีไหม พอได้ขายนะ
ขายด
คุณแม่อา
ี
คุณแม่อายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย
เก้าสิบ
เท่าไหร่นะ
เก้า
เก้าสิบโอ้โห แข็งแรงนะเก้าสิบนะ
ขายของเยอะเลย
อยากมาขายของโอ้ยังแข็งแรงอยู่คุณแม่เก้าสิบแล้วโอ้โหแข็งแรงไงแข็งแรงนะคุณแม่นะ
อันนี้สองอัน
โอ้ สิบห้าบาทนะครับ
สิบบาทนี่อันนี้
อันนี้อันนี้สิบบาทเหรอ อ๋อมัดใหญ่นั่นสิบห้า
อันนี้มันเป็นข้าวต้มอะไร
อ่า โอ้คุณแม่เก้าสิบแล้วแข็งแรงเนาะ หายากนะคนเก้าสิบแข็งแรงเลย ทุกวันนี้หายากแล้วคนเก้าสิบแข็งแรงเลย ร้านนี้เขาขายอะไรเนาะข้าวกล่อง
ห้วยสะท้อน
มีทุกอย่างในส่วนของคนทำอะแต่มัน ใช่แต่ลูกมัน ลูกเขาอะไรมันทำ
ป่าเขียนอย่างนี้คุ้มหรือมันเป็นผักกามบ่ฮึเดียวกันบ่ฮึ
จะเดินไปทางนู้นสักหน่อยก็ไม่กล้าเดินครับคุณผู้ชมมีคนร้องเพลงอยู่นะ
เขาวันเขาของยางลงมาไปแหละ